ครับ ปีห้าหกเนี่ยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานขายนะคะ ให้มอง เค พี ไอ ของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพี่ฉีนะคะ พี่เขาทำจัดซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นถามที่ เค พี ไอ ว่าเขาต้องซื้ออะไรเข้ามาเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่าคำว่าเป้าเราต้องแปลงเป้าเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ แล้วก็ year to date ค่ะ ถึงมกราถึงตุโทษนะอังกฤษเริ่มมกราใช่ไหมคะ มกราถึงตุลาค่ะ ถึงไหนแล้ว เครื่องคิดเลขเริ่มมีประโยชน์ต่อชีวิตทันทีนะคะ
แยกค่ะจัดซื้อต้องมียอดของจัดซื้อเพราะว่าจัดซื้อคือซื้อในประเทศซื้อต่างประเทศแล้วก็ cost ของการจัดซื้อสมมติว่าเรามี cost อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะจัดหาผู้จัดผู้จัดหาวัตถุดิบที่ราคาถูก
คือ เค พี ไอ ของเราอะค่ะ
ก็อยากจะซื้อไหม ใช่ค่ะคือหรือไม่ก็ยอดยอดซื้อตอนนี้ที่คุณซื้อไปแล้วค่ะตั้งแต่มกรา
อ่า หรือยอดซื้อก็ได้
แล้วที่เหลืออีกจะซื้ออีก ทั้งปี มีสองมีสองคำถามนะคะ
ค่ะ
ยอดยอดทั้งปีเป็นเท่าไหร่ที่ซื้อไปแล้วใช้ไปแล้วเท่าไหร่
อ่า กลุ่มไหนเสร็จแล้วคะ กลุ่มนี้เสร็จแล้วมี power แปะเลยค่ะ ยอดขายจริงหรือผลงานจริงที่เราทำได้ตั้งแต่มกราถึงตุลาค่ะ มี power เสร็จแล้วนะคะ Active กำลังตามมาค่ะ
ประมาณการว่าที่มันทำมา actual
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ อ่า กลุ่มไหนเสร็จกลุ่มสุดท้ายคะ Never Die ค่ะ ให้ Never Die ห้าแต้มค่ะ คิดอย่างพิจารณาและรอบคอบค่ะ Active งงเลย มันมีความยุติธรรมในโลกนี้ไหมเนี่ย นิ้วมืออาจารย์เล็กยังไม่เท่ากันเลยเนาะอ่า และยังไม่ยอมเสร็จอีกนะ ให้ห้าคะแนนแล้วยังไม่ยอมเสร็จอีก ให้ห้าคะแนนพี่สุภกรคะ ยังไม่ยอมเสร็จอีกเหรอคะเป้าพี่ อ๋อค่ะ สองแผนกอยู่ งั้นวันนี้เราจะนอนกันที่นี่ แล้วพรุ่งนี้เราจะต่อกัน
อาจารย์เล็กอาจารย์เล็กฝั่งนี้
ฝั่งนี้เสร็จ
จะได้แค่คนเดียวส่วนของ training วัด
อ๋อ เทรนนิ่งวัดได้ เดี๋ยวอาจารย์เล็กจะบอกตอนที่ทำเป้า ทุกอย่างต้องแปลงออกมาเป็นตัวเลขให้หมด เพราะว่าไม่งั้นเราจะยิงไม่ถูกเป้านะคะ ถ้าตัวเราเองเรายังไม่รู้ว่าเป้าเราอยู่ตรงไหน นึกถึงเราจะยิง ถ้าเราเป็น X จักริดเนี่ย
ตายเลย
เราก็ต้องเป็น X สองไงนะคะ อ่า โอเค ตบมือให้ Never Die หน่อยค่ะ อ่า พิจารณาอย่างรอบคอบ เชิญค่ะ พี่สุภกรคะ เชิญแชร์เพื่อนนิดนึงค่ะ ค่ะ เป้ากับยอดปัจจุบันค่ะ ของพี่สุภกรคนเดียวก็ได้ค่ะ
ของฝ่ายจัดซื้อวัตถุดิบบริษัทสมุทรปราการนะครับ จากเอ่อยอดเอ่อทั้งปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย ตัน เอ้ย สองหมื่นสี่พัน ก็จากมกราต้นปีจนถึงตุลาก็ประมาณ แปดพันสามร้อย เพราะว่าฝ่ายวัตถุดิบเจอปัญหาทั้งด้านการคู่แข่งซื้อ และก็ทั้งผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศฝนฟ้าที่ทำให้ลูกค้าที่ขายสินค้าให้กับบริษัทเนี่ยทำได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนของวัตถุดิบที่ลูกค้าซื้อเนี่ยสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าไม่สามารถซื้อแล้วก็ไปทำการเผาหรือว่าผลิตส่งให้เราได้ได้เยอะตามที่
ค่ะ โอเคค่ะ ตบมือให้พี่สุภกรหน่อยค่ะ ค่ะ อินซีผงาดคะคุณกฤษค่ะ เอาเป้าคุณกฤษค่ะ
ก็ถ้าเป้า
กรุงเทพตะวันตกค่ะ
ถ้าเป้าต่อปีนะครับ ก็
ค่ะ
ก็อยู่ที่สามล้าน
เป้าสามล้านค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่มกรามาจนถึงตุลาก็อยู่ประมาณ สองล้านห้าแสน
สองล้านห้าแสนโอ้โห ตบมือให้คุณกฤษหน่อย ห้าแสนสองเดือนนี่มัน achieve อยู่แล้วเนาะ
อ่านมายี่สิบห้าล้านอาจารย์
คือใครเป็นหัวหน้าคะเนี่ย พี่จิตรเอ่อใครคะ คุณบอยเหรอคะ คุณบอยคะ คุณกิตแกซ่อนไว้ในกระเป๋าอีกแปดแสนนะคะ เพราะฉะนั้นแกจะปิดพอดีปิ่มปิ่ม แล้วแกจะเอาไปไว้ที่มกรา โอเคค่ะ ตบมือให้ เอ่อคุณกฤษด้วยค่ะอาจารย์สุให้คะแนนหน่อยค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ มี power ค่ะ เอาคุณ นบบ้าง
ก็เออผมเป็น
ค่ะ
น้องใหม่เพิ่งเข้ามาเป้าเดือนหนึ่งก็เจ็ดหมื่นห้า
น้องใหม่เพิ่งเข้ามาเป้าเดือนหนึ่งเจ็ดหมื่นห้า
ใช่ สามเดือนก็มาสองแสนสองหมื่นห้านะครับผมคือทำไปเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณเฉลี่ยละสามหมื่นขึ้นขึ้นลงลงอยู่
ค่ะ
ยังหาลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะก็เลยรวมๆอยู่ประมาณหกหมื่นกว่าหมื่นห้าประมาณ
ค่ะ โอ้ค่ะ นี่คือเดือน
คือสามเดือน
กันยาตุลา ค่ะ โอเค ค่ะ ใครเป็นหัวหน้าคะ
ก็
อ๋อ หัวหน้านั่งข้างๆประกบทีเดียว
โอ้หน้า หน้าพี่ลอย
พี่ลอยนะคะ อ่า นะคะ โอเค ตบมือให้คุณนบด้วยค่ะ ก็แสดงว่า เฉลี่ยแล้ว over achieve ถูกไหม อ่า นะคะ โอเค ต่อมา ฝั่งนี้ค่ะ ของท่านไหนก็ได้ค่ะ ของพี่ลอยดีกว่าค่ะ พี่ลอยคะ เป้าพี่ลอยเท่าไหร่คะ
อ่าเป้าที่คุณกิตตั้งไว้ก็คือต่อปีเนี่ยหนึ่งจุดแปดล้าน
คุณกิตไม่อยู่ค่ะพี่ อ๋อ คุณจิต <laughs> โอเคค่ะ
ตั้งตั้งให้อยู่ที่หนึ่งจุดแปดล้านครับซึ่งซึ่งตอนนี้เฉลี่ยแล้วก็ได้หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านพี่คะอีกแปดแสน นบ นบ สองเดือน นบเอาไปสองแสน
อันนี้ส่วนตัวครับอันนี้ไม่รวมของน้อง
อ้าว
อันนี้ส่วนตัว
แย่ละ โอเค ค่ะ ก็คือเหลืออีกสองเดือนต้องทำอีกแปดแสนนะคะ โอเคค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ จะเล็กดีใจนะคะ อย่างน้อยทุกคนรู้ว่าเป้าของตัวเองคืออะไร
สามสิบสองจุดศูนย์ห้า
นะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเป้าของเราคืออะไรนะคะ ตัวเลขแค่ไหนนะคะ แล้วจนถึงปัจจุบันเนี้ย
สามเจ็ด
เราขาดเหลืออีกเท่าไหร่นะคะ
หาร
อย่างคุณสุภกรเนี่ยมาพร้อมเหตุผลเลยว่าเขารู้ว่าทำไมเขาถึงทำได้เท่านี้จนถึงณวันนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรากลับมาดูกันที่ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เราจะรู้เรื่องการตั้งเป้าและเราจะรู้เรื่องวิธีการวัดผลและประเมินผลด้วย แล้วก็ทำยังไงที่จะให้พวกเราทุกคนในที่นี้เนี่ยนะคะ Achieve ได้นะคะ ไปให้ถึงเป้าได้โดยที่เราใช้วิธีการที่ชาญฉลาดนะคะ โดยที่เราจะไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่อันแรกก่อนนะคะ การเตรียมตัวก่อนการนำเสนอขายนะคะ เขาบอกว่า solution selling นะคะ ถ้าบางอันไม่มีสามารถ short note ลงไปได้นะคะ สไลด์อาจารย์จะมีมากกว่าสไลด์ที่ให้นะคะ ตัวนี้นะคะมันคืออะไร มันคือการที่เราจะหา solution ให้กับลูกค้านะคะจำง่ายๆก็คือว่า ลูกค้ามีข้อสงสัยและปัญหาอะไร หาคำตอบและแก้ปัญหาให้กับลูกค้าจนจบกระบวนการนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มตั้งแต่หากลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเป็นใคร ลูกค้าต้องการอะไรนะคะ solution อะไรที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าเชิญค่ะ และเราจะเจรจาต่อรองยังไงให้ประสบความสำเร็จ และนอกเหนือจากนั้นเราต้องติดตามผลนะคะ นี่คือกระบวนการนะคะของ Solution Selling เป็นภาพรวมนะคะ แต่เขาบอกว่า Solution Selling ในสถานการณ์ปัจจุบันที่โลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทราบไหมคะว่าในประเทศไทยมีคนเล่นอินเทอร์เน็ต ทั้งหมดนะคะ เล่น Facebook นะคะ กี่คน
สิบสี่ล้านครับ สิบเจ็ดคนนะ
น้อยไปค่ะ
สิบสี่ล้าน
สิบหกล้านน้อยไปค่ะ Register Facebook ที่เป็นคนไทย
สามสิบสองล้าน
น้อยไปนิดนึง น้อยไปอีกหน่อยนึง
เล็กเมื่อกี้ทางนี้บอก
ยี่สิบห้าล้านมากไปนิดนึง
ทางนี้บอกสามสิบสอง
ยี่สิบสี่ล้านตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าของเรานะคะ รับข้อมูลข่าวสาร วินาทีต่อวินาทีนะคะ ไม่ว่าจะจากทางไหนนะคะ คนที่ register Facebook ยี่สิบสี่ ล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคำว่า solution อย่างเดียวมันอาจจะไม่แก้ปัญหาละนะคะ เราอาจจะต้องมี insight selling นะคะ อย่างที่กลุ่ม Active บอกว่ามันต้องจากพลังภายในนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราขายให้เขาแบบ Insight นะคะ ต่อเนื่องไหลลื่น หาความต้องการซ่อนเร้นช่วงชิงและยั่วยุแหมภาษานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ถ้าทุกคนตั้งใจอาจารย์เล็กจะเล่าเรื่องคอนดอมให้ฟังอ่านะคะ และอันสุดท้ายก็คือเราต้องเป็นคู่คิด ให้เขานะคะเพราะฉะนั้นกลับมาที่เราใครรู้บ้างว่าถุงนี้ถุงอะไร ถุงกล้วยแขก นะคะ ถุงอะไรคะ ถุงกล้วยแขกอุตส่าห์ถ่าย
กาแฟเย็น
อุตส่าห์ถ่ายมาแบบมีน้ำมันเยิ้มๆด้วยนะ
กาแฟเย็น
นะคะ ถามว่า ซื้อกล้วยแขก แบบเนี้ยถุงแบบเนี้ย ใครแถวบ้านยังใช้ถุงแบบนี้บ้างคะ
น้อย มีแต่
น้องบุ๋มใช่ไหมคะน้องบุ๋มคะกี่ชิ้นเท่าไหร่คะแม่ค้าขาย
แปดชิ้นสิบบาทนะคะบ้านนอกนะคะ
ค่ะแปดชิ้นสิบบาทให้คะแนนน้องบุ๋มหน่อยค่ะซื้อในฐานะที่สนใจกล้วยแขกนะคะว่าขายแปดชิ้นสิบบาทนะคะ รู้จักยี่ห้อนี้ไหมคะ ใครเคยผ่านแถวนางเลิ้งบ้างคะ
เขาก็
ค่ะ
เปลี่ยน
เท่าไหร่เท่าไหร่เจ็ดชิ้นยี่สิบ เจ็ดชิ้นซื้อเมื่อไหร่
แปดชิ้น
เขาบอกแปดชิ้นยี่สิบ
ซึ่งกินเมื่อวานนะครับ
เพิ่งซื้อกินเมื่อวานนี้ให้คะแนนไปเลยอ่า
อยู่ฝั่งทนด้วย
อ่า
แปดชิ้นยี่สิบอ่ะ
ใครซื้อกินเมื่อวานนี้
เซลล์ฝั่งทน
โดนปรับ สองพัน บาทจอดรถซื้อกลางถนน
ไม่ได้จอด ไฟแดง
ซื้อของกีดขวางทางทางการจราจรโดนปรับ สองพัน บาทรู้เปล่า
แม่ค้า
อาจารย์ไม่ได้จอดเขาวิ่งมาแล้วเฟี้ยงเข้ามาแล้วก็เฟี้ยงเงินออกไปอาจารย์
โอเคค่ะให้คะแนนพิศวาสไปอีก นะคะถามว่า ทำไม ถุงนี้ขายแปดชิ้นสิบทำไมถุงนี้แปดชิ้นยี่สิบ
มันมีรูปหวีกล้วยอาจารย์
มันมีรูปหวีกล้วยขอเคลี้ยงได้ป่ะ ขอเคลี้ยงคะแนนได้ป่ะอ่า พี่สุภกรคะ Never Die นะคะ บอกทีมเก็บคะแนนด้วยค่ะ อ่า มันมีอะไรนะคะ
มีแบรนด์มีแบรนด์
พี่สุภพี่สุภกรเขาอยากตอบก่อน อ่าแต่เขาคิดเขามองหน้าส่งกระแสจิตมาให้อาจารย์ นะคะเพราะมันมีแบรนด์
ต้องต้องสื่อสาร
นะคะคราวนี้ถามว่า แล้วเราล่ะ เราขายอะไร เรามีไหม แบรนด์เราคืออะไร
ไก่
คาแรค หกแปดและแบรนด์ของเราคือ เฮคาฟเห็นไหมคะ นะคะเราทำงานง่ายกว่าแม่กิมลุยตั้งเยอะนะคะเพราะอะไรเพราะว่าแบรนด์เรามีความแข็งแกร่งนะคะ กำลังสร้างความเชื่อมั่นนะเนี่ยทุกคนแบบแววตาอืมโอเค และตอนนี้แม่กิมลุยก็มีคู่แข่ง ห้าแยกวัชรพล อ่า ถุงดูดีกว่าเดิม แต่เป็นเอี้ยมสีชมพู นี่เอี้ยมแดง จุดเด่นคือให้ต่างชาติขาย ถูกต้องค่ะพม่าพม่าเอาไปสองคะแนนค่ะ นะคะเปล่าค่ะจุดเด่นคือเขาเริ่มเห็นไหมคะมีอะไรเนี่ยเห็นไหมคะรับออกงานนอกสถานที่นะคะโอ้ มีกล้วยแขก catering ครับท่านผู้ชม นะคะยอดขายดีมากนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่หนึ่งที่เราบอกว่าเรานะคะพวกเรานะคะเราขายอะไรให้กับลูกค้า นะคะอืมขายอะไร ในที่นี้ท่านไหนไม่เคยซื้อลอตเตอรี่บ้างคะ ไม่เคยเลยในชีวิตจริงเหรอคะ งวดนี้
ไม่ซื้อแต่หวย ซื้อแต่หวยอย่างเดียว เล่นแชร์ครับ
เล่นแชร์ไม่เอาเราเอาลอตเตอรี่
เอาซื้อไม่ถูกดีกว่า
คือมองหน้าน้องเขาแล้วเพลินค่ะ ก็เลยใส่คะแนนลงไปนะคะ
อาจารย์มองทางข้างหลังเยอะๆเนี่ยฮะ มองทางนี้
หันไปสบตาอาจารย์สุภาพรค่ะ เคลี้ยงได้ไหมคะ
คะแนนเราอยู่นี่ค่ะคะแนน
ขอเคลี้ยงได้ไหมคะ
ได้ครับอาจารย์
อ่า นะคะ ลอตเตอรี่ทุกคนในที่นี้เคยซื้อยกเว้น น้องคนเดียวนะคะ น้องชื่ออะไรคะ คุณอ่าน้องรักนะคะอ่าชื่อน่ารักนะคะ ถามว่าคนขายลอตเตอรี่ ขายอะไรคะ
ลอตเตอรี่
ขายฝัน
ขายความเชื่อ
ขายความเชื่อ
ขายความ
ขายความหวัง
ขายความเซ็กซี่จาน
ขายตัวเลข นี้ไม่เอาคะแนน
ขายตัวเลขไม่ถูกขายตัวเลขเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรคะ ตอบแบบ
กำปั้นดิน
โอ้โห อันนี้เกิดก่อนพศสองพันห้าร้อยสิบแน่นอน รู้จักกำปั้นทุบดิน นะคะขายอะไร คนขายลอตเตอรี่ขาย ความหวังและโอกาสที่จะรวยโดยไม่ต้องเสียเหงื่อและสามารถเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้กับลูกค้า อ่า ชัดไหมคะ ชัดไหมเขาไม่ได้ขายแค่กระดาษที่มีตัวเลขแต่เขากำลังขายความหวังและโอกาสที่จะเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้กับลูกค้า อันนี้นะคะลาแม่ค่ะลาแม่ ขายอะไรคะ ขายความงามซื้อปุ๊บงามเลยป่ะคะ
ไม่
อ่า
ขายโอกาสความโอกาสที่จะสวย
เอาพูดแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยใครพูดได้บ้าง อ่า
ขายความหวัง
ลาแม่ขาย ขายอะไรคะ
เครื่องสำอาง
ขายความหวังและโอกาสที่จะสวยโดยไม่
ขายความหวังและโอกาสที่จะสวย
สามารถเปลี่ยนจาก
อะไรนะคะ
ขายความสวยโดย
โดยไม่ต้องศัลยกรรมเอาไปห้าแต้มเลย ตืดตืดน่านะคะ เดี๋ยวให้คะแนนอย่างนี้ดีกว่าพอตืดตืดไปอย่างเงี้ยตืดละหนึ่งดีไหมคะอ่านะคะ ขายความหวังขายขายขายความฝันที่จะรู้เอ่อที่จะสวยนะคะที่จะสวยนะคะแล้วเซเว่นอีเลฟเว่นล่ะคะ
สะดวกสะดวก
ขายความสะดวกสบายตืดอ่า แต่เซเว่นอันนั้นเมื่อ generation ที่แล้ว นะคะเมื่อสองปีที่แล้วนะคะตอนนี้เซเว่นเปลี่ยนละเซเว่นขายอะไรคะ
ขายความอิ่มขายความอิ่ม
ได้ความอิ่ม
ตืดตืดอ่า ขายอะไรนะคะพูดดังๆนิดนึง
ขายความอิ่ม
ขายความอิ่ม เพราะอะไรคะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น นะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องชัดเจนให้ได้นะคะว่าเราขายอะไร นะคะคราวนี้เป็นหน้าที่ของท่านค่ะ โมลี่แคร์และคาโบการขายอะไรคะให้เวลาสองนาทีพอค่ะเราเป็นพวก active นะคะเราใช้เวลาไม่มาก
เขียนเลยนะคะ
สองนาทีพอค่ะ คนที่ทำคาโบการก็ เขียนคาโบการนะคะ
เอาแผ่นใหม่ก็ได้ค่ะ
คาโบการขายอะไรให้กับลูกค้า
ให้ความสะอาดให้ให้กับสิ่งแวดล้อม ให้กับโลกให้กับโลก
อันนี้นะคะเขียนตัวใหญ่ๆนะคะ
เพราะว่าเพื่อนจะได้เห็นด้วยค่ะ
เขียนตัวใหญ่ๆนะคะ
เขียนตัวโตๆหน่อยค่ะ
เอาอีกหน้านึงก็ได้ค่ะหน้าใหม่ก็ได้ หน้านึงเต็มๆ
นี่มีอีกนะกระดาษ
เอาหน้าใหม่เขียนเต็มๆเลยนะคะประมาณนี้เลยค่ะ
ไม่เขียนเขียนข้างบนค่ะเดี๋ยวมี ขายอะไรคะโมลี่แคร์ขายอะไรคะ เอาเฉพาะบริษัทตัวเองก็ได้นะคะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ เออ คุณ คุณใบได้ค่ะอ่า นะคะ เอาให้ชัดเจนนะคะเราจะไปขายลูกค้าเราต้องรู้ว่าเราจะขายอะไร
อันนี้คือน้ำรถ
น้ำยา
เทคโนโลยีทำ
อันแรกอันแรกติดไว้
อันแรกติดอันแรกติดไว้เหมือนเดิม
สิบ เก้า เราเป็นเซลล์นะคะเราต้องรักษาเวลา แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม อ่าเราจะดูซิว่าทีมของเรา สองหนึ่งหมดเวลาแปะเลยค่ะ
มันมีตอน